ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงการพัฒนาท่าเรือรับรองเรือสำราญขนาดใหญ่นะครับที่จะสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวของรัฐบาลนะครับโดยกรมเจ้าท่าได้มีการพัฒนาท่าเรือให้ครอบคลุมเส้นทางการเดินเรือฝั่งอันดามันนะครับที่จะเดินทางจากประเทศสิงคโปร์มาแวะจอดที่ภูเก็ตแล้วก็จังหวัดกระบี่นะครับซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการศึกษาถึงความเหมาะสมความคุ้มค่าแล้วก็รูปแบบในการลงทุนนะครับส่วนที่ฝั่งอ่าวไทยที่มาจากสิงคโปร์ต่อยาวไปจนถึงฮ่องกงนะครับสามารถแวะพักได้ที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์แล้วก็แหลมฉบังของชลบุรีซึ่งในการศึกษาตอนนี้ศึกษาเสร็จแล้วนะครับสำหรับการที่จะสร้างท่าเรือในส่วนนี้ก็จะอยู่ที่ทางตอนใต้ของเกาะสมุยเป็นการร่วมลงทุนกับภาคเอกชนนะครับโดยจะมีการให้บริการเป็นท่าเทียบเรือยอชต์ที่มีความทันสมัยรองรับเรือยอชต์ได้ถึง แปดสิบ ลำรวมถึงเป็นท่าเรือเฟอร์รารี่นะครับที่จะให้สามารถเลือกจอดชั่วคราวได้เป็นการให้บริการผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางไปกลับจากสมุยแล้วก็จังหวัดนครศรีธรรมราชได้นะครับซึ่งในเรื่องนี้ก็จะเป็นการขยายการท่องเที่ยวให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเกาะสมุยเนี่ยครับถือเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญที่เรือสำราญในภูมิภาคนี้จะเดินทางผ่านนะครับโดยปัจจุบันนี้มีเรือสำราญที่เข้ามาในพื้นที่ปีละหลายสิบลำนะครับก่อให้เกิดรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชนนะครับซึ่งถ้าเราทำในส่วนนี้เพิ่มเติมเข้ามาก็จะทำให้มีการท่องเที่ยวที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้เรากลายเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวได้นะครับ